ตะลุยงานสยาม halloween 2023 ที่จัดเต็มทั้ง prop และคอนเสิร์ต เริ่มต้นวันด้วยการทักทายคุณแม่ก่อน
มามิ สวยไหม เออเหมือนผีไหม มามีไม่ตกใจหนูแล้วเหรอ
ไปสยามกันวันนี้มีเพื่อนร่วมทริปเป็นแม่มดน้อยโดเรมีจ้ะ และกองทัพต้องเดินด้วยท้องก็ไปกินแฟมไทม์ที่สยามกันก่อนจ้า เริ่มด้วยสลัดแซลมอน ผักสดชื่นมาก แซลมอนย่างมาดีจุยซี่ ทานคู่กับน้ำสลัดก็คือ fresh สุดๆ จานนี้มาในราคา 185 บาท ก็คือราคาไม่ได้แรงราคาทั่วไปเลยจ้า อยู่ใจกลางสยามก็คือน่ากินมาก และอีกหนึ่งสิ่งขึ้นชื่อของเขาก็คือนี่เลยจ้ะ พิซซ่าทรัฟเฟิลที่มาคือต้องสั่งที่อยากมาร้านนี้คืออยากกินพิซซ่าทรัฟเฟิลจ้า ให้ชีสกับซอสทรัฟเฟิลมาอย่างจุก เยิ้มๆเดือดปุดๆร้อนๆคือน่ากินสุดๆ คำนี้คืออร่อยแสงออกปาก แป้งมันนุ่มหนึบมากับซอสทรัฟเฟิลแล้วก็ชีสมันเข้ากันมาก มันลงตัวมันก็คือแบบ มันคือความสุขอะพิซซ่าอบใหม่ๆถาดต่อถาด แป้งนวดถาดต่อถาดก็คือแถมราคาไม่แรงถาดนี้แค่ 295 บาท แล้วที่ร้านก็คือมีพิซซ่าหลายหน้าที่น่ากินมาก แต่ the best ก็คือตัวนี้เลยจ้ะ ที่ขายดีที่สุด และอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ลองก็คือจำชื่อไม่ได้จ้ะ แต่ข้างในมันคือผักโขม และนี่คืออาหารทั้งหมดของเรานะคะ ซึ่งมากันแค่2คนเธอ สั่งเหมือนมา 4-5 คน ความหิวมันบังตาจ้ะ แต่อร่อยทุกจานมาถึงตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแป้งเหมือนแป้งเส้นพาสต้า มาห่อกับผักโขมข้างในก็คือผักโขมจุกๆ ทานคู่กับซอสที่มันแบบว่าเข้มข้นมาก มันหอมชีสมาก แล้วก็แป้งนุ่มๆหนึบๆ ทานกับผักโขมก็คือมันอร่อย ถ้ามาก็คืออยากให้ลองนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คืออร่อย ของทุกอย่างที่สั่งมานะคะ แนะนำให้กินตอนร้อนๆนะคะ จะอร่อย 300% มาสยามแล้วไม่รู้จะกินอะไรนะคะ แนะนำร้านนี้เลยแฟมไทม์ราคาไม่แรงอร่อย ซึ่งมันเคยเป็นกระแสอยู่สักพักนะคะ ต้องต่อคิวและปัจจุบันก็ยังต่อคิวอยู่จ้า มาทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรเอาไว้นะจ๊ะ แล้วก็เดินเล่นสยามแล้วเขาจะโทรเรียกจ้ามากินเลย อร่อยคุ้ม ของคาวจบไปของหวานต้องเข้าแล้วจ้ะกับตีน้อย ที่มาเปิดใหม่ใจกลางสยาม และได้เวลาเดินดูงานแล้วจ้ะ คือเขาจัดอลังการมากเป็นพรมดำแล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากพอเพิบคือจัดเต็มไม่กะโหลกกะลานะจ๊ะ เป็นฮาโลวีนที่คึกคักมีความสุข enjoy และต่อด้วยนี่จ้ะคอนเสิร์ต งานจัด 3 วันจุกๆ แล้วก็มีศิลปินเล่นตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 5 ทุ่มกว่าเธอมันคุ้มจริง คือดูคอนเสิร์ตตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดจนฟ้ามืดก็คือ และนี่คือภาพบรรยากาศบางส่วนนะคะ ใครไม่รู้จะไปไหนฮาโลวีนเนี่ยคือ หนึ่งจุดแลนด์มาร์คจ้า ลากันไปพร้อมกับบรรยากาศสนุกๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ